โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับผมมาลุยกันเลย มาทำเหมืองแรกขุดไม้ทำ หมู่บ้านกัน สร้างหมู่บ้าน I keep telling you keep up that master stuff with me อ๋อ ครับผมเทอรี่บอกว่าเฮ้ยเลิกทำไม่ใช่พูดยังไงดีเลิกเรียกฉันว่า master พูดยังไงดีอะ หัวหน้าช่างอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกแบบว่าเฮ้ย ให้เกียรติอย่างงู้นอย่างงี้เทอรี่บอกเฮ้ยพอเลยเลิกพูดอย่างกันได้แล้วเรียกฉันว่าเทอรี่อย่างเดียวก็พอแล้ว แค่เทอรี่เว้ย จะได้ดูสนิทสนิทกันหน่อยประมาณนี้ ขอโทษด้วยนะ โอเคสำหรับมาโลเองก็แบบว่าก็ไม่คุ้นเหมือนกันที่มีใครไม่รู้มาเรียกไม่ใช่ที่มีคนเรียกเขาว่าเป็นหัวหน้าหมู่บ้านนะเนาะ และ someone without โอ้ปกติแล้วเขาก็เป็น มาโลเองก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเรียกคนอื่นด้วยความนอบน้อมอยู่แล้วครับผมปกติก็จะเรียกคนอื่นแบบว่า ตามแบบว่าเหมือนกับว่า คือเรียกนอบน้อมอ่ะ คือเรื่องที่แบบว่าจู่ๆก็เรียกชื่อกันตรงๆตรงๆทำให้เขาแบบว่าไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ไม่ค่อยคุ้นนะครับผม เอ้ยฉันเอาไม้มาให้แล้ว แค่นี้พอเปล่า พอเอามาเยอะเกินพอด้วยซ้ำเอ้ย โอ้นี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยไม้เป็นคุณภาพที่ดีใช้ได้เลยนะเนี่ย Well back home I used to ก็คือไอ้เทเลก็บอกว่านี่เรา มี skill ใช้ได้เลยนะเนี่ยการตัดไม้เนี่ย แล้วเอลโดบอกว่าเอ้ยตอนที่กลับไปเอ้ยตอนที่อยู่ในหมู่บ้านนะก็ช่วยปู่บ่อยๆนะ This make me realize ก็คือด้วยไม้นี่ครับผมจะเป็น เขาจะทำแบบว่าสร้างบ้านได้อย่างสวยงามแน่นอนครับผม จะเริ่มสร้างบ้านเดี๋ยวนี้ครับผมอะอะไรเนี่ย request screen will allow you to make a request with a character โอเค ก็ซื้อของธรรมดาเนาะ อ่าฮะ สร้างบ้านจ้ะ ครับผมเนี่ย ผมไปขุดมาซะเยอะเลยอือฮะ ไอโอเค lock on I will be first โอเคก็คือเขาจะเริ่มสร้างบ้านเดี๋ยวนี้ครับผมมันจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่ง อ่าฮะ Don't like half thing ก็คือจะไม่หยุดจนกว่าจะสร้างเสร็จครับผมว้าว Plan to do in the meantime but I am sure you will ก็คือเขาก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่รู้หรอกนะว่านายจะทำอะไรในช่วงนี้แต่ฉันคิดว่านายคงคิดออกเองแหละ <laughs> โอ้ขอบใจ เออ By the way, Edo, I find this when I was running through the thing left with คือเขาเจอของอะไรก็ไม่รู้ครับผมตอนที่แบบว่ากำลัง ตรวจสอบบ้านค้นของอยู่ในบ้านนะครับผม เขาคิดว่าเราน่าจะใช้ได้อะไรเนี่ย อือฮึ Now you will be able to reach a proper โอ้ โอเคโอเค น่าจะเป็น ผมเมื่อกี้ผมอ่านไม่ทันไม่ได้อ่านด้วยว่ามันคืออะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็น อันนี้นะ อืม น่าจะเป็นอันนี้ตะเกียงอะไรเนี่ย Thanks this is I should be no problem go back to the fourth between level in the mine อ๋อโอเคอ๋อ rope อ๋อโอ้ น่าจะเป็นเชือกครับผม I will ก็คือด้วย ผมคิดว่าน่าจะเป็นเชือกนะ เออ โดยเชือกนี้ครับผมเขาจะสามารถขึ้นลงชั้นหนึ่งกับไอ้เข้าออกเหมืองได้อย่างง่ายดายครับผม มาดูกันว่าเขาจะหาอะไรเจอได้มั่งครับผม อ้าวผมอ่านไม่ทันอีกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะผมอ่าน ชื่อหมู่บ้านเดี๋ยวนะmining village ขอบใจเลย อืมเดี๋ยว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  อืม Take some time until the house is complete. If you feel up to it, how about hunting some monster in the meantime? อืม File by ว่าก็คือครับผม เขาบอกว่าก็คงอีกสักพักหนึ่งครับผมกว่าบ้านจะเสร็จก็นะ ไปลองสู้ monster ดูอะไรอย่างนี้ ไหนดูซิผมจะไปลึกได้มาก ขนาดไหน อันนี้ล่ะ ยังไม่ได้ยัง อืม อืม ตบกันดอกเออ โห อืม ไหนดูสิ อืมอืม โอเคปะลุยกันต่อ เออ แล้วก็บูมอืม ไม่มีไม่ใช่ เมื่อกี้ผมได้เชือกมาใช่ไหมไม่ได้อ่านปาจริงโถเอ้ย อ่าโอ้ขุดได้ตั้งแต่ไกลตรงนี้เลยเหรอโอเคเยี่ยมเลย อืม อาชะก็ยังเจอหมอนไว้โห อืม อ่ะ อ้าวมี cutscene ด้วยแฮะ อืม Boy it's sure been a while since อ่าฮะ อ่าครับผมอ่าโอเคคือเอลเดอร์บอมนี่ก็นานแล้วนะเนี่ยคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วนะอ๋อโฮไลครับผม ผมสะกดชื่อนี้ผิดโอ้โหโอเค I shall go back to horai and then find out อ่าครับผม ไหนดูซิ อ้าว ladder เหรอ บันไดหรอกเหรอ อ่า อืม เอ๊ะ ทำไมบวกสองอ่ะ ไอ้บวกสองนี่หมายความว่าไงวะ โบนัสสองเนี่ย เดี๋ยว หรือว่ามันต้องผมต้องสร้างสี่ทีมเหรอ ไม่นี่ก็ผมดูในเว็บไซต์มามันบอกว่าสร้างแค่สองทีมก็พอนี่นะ อืม เออ อืม ไม่ได้ ไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติมมา ไปไม่ได้มืดเกิน ต้องสร้างตะเกียงก่อน ไปไม่ได้ออกเลยครับผม เสร็จแล้วบ้าน โอ้โห สวยมาก นี่ทำคนเดียวเลยเหรอโอ้โห สวยมากอ่ะ อือหือ ว้าวซิลิโอเคนี่พูดเหมือนผมเลยครับผม จริงดิ นี่ทำคนเดียวเลยเหรอจริงอ่ะได้ไหม Ship is splendor ฮะ คือสร้างได้สุดยอดมากครับผม ฝีมือสุดยอดจริงๆครับผม ดูสิ ลองดูรายละเอียดพวกนี้สิ โอ้โห And if that was missing enough my old house look like a completely new เออคือนั่นแหละ ดูนั่นเดี๋ยวโหบ้านฉันแหมสุดยอดมากจากบ้านเก่าๆกลายเป็นบ้านสวยงามกันไปทันที อืม <laughs> Well it's spec ก็คือก็อย่างที่คิดไว้แล้วเนาะเออรู้แล้วแหละว่าไม่ต้องเป็นอย่างนี้ I told you I didn't อืมฉันบอกแล้วว่าฉันจะไม่ทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆอย่างเด็ดขาดใช่ไหมล่ะสุดยอดครับผม Shall we have no trouble welcome คือครับผมตอนนี้หมู่บ้านนี้คงไม่มีปัญหาในการรับคนเพิ่มครับผม and all that เออแล้วนี่คือต้องขอบใจเราสองคนจริงๆเทอร์รี่กับเอลโดครับผม อืม นี่ทำ you need something build you know คือนั่นแหละ ถ้าอยากซ่อมอยากสร้างอะไรมาเรียกฉันได้ประมาณนั้น as long as เออก็คือถ้าเกิดฉันมีเครื่องเอ้ยไม่ใช่ มีวัตถุดิบแล้วก็ฉันทำได้ทุกอย่างอืม I'm sure I can make you a useful tool for adventure เราก็จะสามารถอัปเกรดอาวุธหา เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ก็คือสามารถอัปเกรดค้อนทำเหมืองกับขุดไม้ได้แล้วครับผม อืม I will be sure to call you on you when I need something need I made นะฮะ แน่นอนถ้าเกิดฉันอยากได้อะไร ฉันจะไปหานายแน่นอน and I be sure to get you the lumber you need นะฮะ และแน่นอนฉันจะต้องหาไม้มาให้ตามที่นายต้องการแน่นอน เรียบร้อย มี quest ใหม่มาแล้ว เอ้ย เดี๋ยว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 นี่อะไรอ่ะ อ๋ออ๋อบ้านของเทลลี่ อ่าอ่าเดี๋ยวนะ A build material made for lumber เออ from lumber อันนี้น่าจะเป็นอันที่ไว้ใช้สร้างบ้านนะเนี่ยโอ้ยไอ้ clay ใช้เยอะจังเลยอ่ะ โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยมี clay ซะด้วย อันนี้ก็สร้างบ้านเหมือนกันครับผม floor tile โอเค นี่ไงพื้นนะเนาะอืมเอาสร้างไว้ก่อน สร้างไว้ก่อน เผื่อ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 ไว้ โอ้ย เลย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 อ้าวไปห้าก่อนเลย นั่นแหละ เรียบร้อย คือไปไม่ได้เหรอ ไม่มีอะไรให้จิกเลยอ่ะโอ้โห จริงเด ขี้เหนียวจัง ไหน อ่าฮะ see kind of people อ่าฮะก็ นี่ก็บอกว่าเออสร้างบ้านสร้างเสร็จแล้วตอนนี้ก็ต้อง พร้อมรับคนเพิ่มได้แล้วอะไรประมาณนี้เฮ้ยไอ้นายเป็นใครกันครับผม อืม เอ้ยอะไรกันเนี่ยเออ Human activity เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีการคงอยู่ของมนุษย์อยู่แถวๆนี้เนี่ย เฮ้ยฉันหลงทางนะเนี่ยคิดว่านะ อืม อืม เออพวกคุณตรงนั้นนะเฮ้ย You know you of an อืมอ่าเอ้าไอ้นี่รู้จักหมู่บ้านนี้ด้วยครับผมคือนี่มาถามเราครับผมว่าเฮ้ยรู้จักหมู่บ้าน horai หรือเปล่าเออเออ เฮ้ยนายเป็นนักท่องเอ้ยไม่ใช่นักเดินทางหรอกเหรอฮะ Are you looking for horai where ถ้าเกิดนายตามหาหมู่บ้าน horai แล้วก็นายมาถึงแล้วพวก ฮะจริงเหรอ เออ I heard tale of mining village อ่าฮะ โอ้คือเขาได้ยินไอ้นี่ครับผม ได้ยินเรื่องไอ้นี่เรื่องของหมู่บ้านนี้ครับผม อืมก็เลยแค่ว่าอยากจะมาดู Full expect to be abandoned โอ้ก็คือไม่ใช่สิใช่ใช่ใช่คือเขาได้ยินเรื่องนี้จากอันเนี้ยเรื่องเล่าครับผม อ่าก็เลยอยากมาดูที่นี่แต่ไม่คิดว่าที่นี่อ่ะมันจะเป็นสภาพอย่างนี้ครับผม รกร้างเชียว Introduce myself อ่าฮะคือใช้ไม่แนะนำตัวทีนะ ฉันชื่อเฮนรี่อ่าฮะ มอนมอนเดนเวอร์ลี่ ก็เป็นนักกวีเนาะอืม Reality is stranger than the fiction อ่าฮะ and so with my travel I am to capture is อ่าครับผม นี่ก็บอกว่าไอ้นี่ คือ มัน เป็นยังไงดีอะพูดยังไงดีคือเรื่องความจริงอ่ะมันเป็น คือความจริงอ่ะกับเรื่องเล่ามันต่างกันอะไรประมาณนี้แล้วก็เขาครับเดินทางไปทั่วเพื่อเรียนรู้ว่าเออที่นี้เป็นยังไงที่นั่นเป็นยังไงแล้วก็สร้างมันเป็น เออทำมันเป็นบทเพลงอ่ะเออก็นักกวีอะเนาะเออผมเรียกมันนักกวีไปได้นะไอเฮนรี่เนี่ย So you are here to find some fresh inspiration for your poem อ่านี่คือนายมาที่นี่เพื่อต้องการไอ้นี่ใช่ไหมแรงบันดาลใจเพื่อแต่งบทใหม่ของนายแต่งเพลงประมาณนั้นนะ friend not อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ว่ะ อืม The legendary poems here is one who sang about the ก็คือหนึ่งในตำนาน บทกวีบทเพลงอะไรเงี้ยมันมีเกี่ยวกับหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยครับผม More specially great one อ๋อแถมยังเป็นไอ้นี่ด้วยเป็นบทกวีที่สุดยอดเยี่ยมมากด้วยครับผม เออโอ้โห คือแบบพอได้ยินปุ๊บแบบว่าติดอยู่ในหัวใจเลยทีเดียว จริงเหรอ I have no letter from เออก็คือไม่รู้เลยครับผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้จากพ่อเลยครับผม โอ้อย่างนั้นหรอกเหรอ I have thought it's nothing more than a tale อ๋อคือฉันก็คิดอยู่แล้วแหละว่ามันคงไม่ใช่อะไรนอกจากอันนี้เรื่องเล่าของ คนสมัยก่อนนะเนาะ น่าสนใจจริงๆ However you following this taken a look inside the mine for yourself เออก็คือแล้วพวกนายอ่ะเคยเข้าไปดูในเหมืองแร่บ้างเปล่าเออ In lead to the very, very center of the โอ้เหรอ จริงดิ คือเหมืองแร่เนี่ยมันลึกมากครับผม คือถ้าเกิดเข้าไปถึงจุดศูนย์กลางของหรือจุดลึกลึกสุดได้อะก็คือจุดนั้นอ่ะก็คือแกนกลางของโลกเลย บ้าแล้ว เออมันฟังดูไม่ค่อยน่าปลอดภัยเลยนะ Well, you know that they said about poetry อ่ะฮะ It's tend to ก็ครับผม ก็คือนะไอนี่มันค่อนข้างที่จะเวอร์วังไปนิดนึงเนาะเออพวกบทกวีอะไรเงี้ย I'm sure that เออฉันคิดว่า ของจริงมันคงไม่ได้อันตรายอะไรขนาดนั้นหรอกประมาณนั้นอืม A big hole เหรอ คือ รูใหญ่หรอกเหรอเออ I have a feeling I saw something like that when my father took me to the mine อ๋อก็คือฉันคิดว่าฉันน่าจะเคยเห็นเรื่องไอรูใหญ่ๆอันนี้นะ ตอนที่พ่อฉันเคยพาเข้าไปในไอ้นี่ ในเหมืองอ่ะ หนึ่งครั้ง Could reach the bottom of it if you had a rope there ดูเหมือนว่าถ้าเกิดเรามีไอ้นี่ มีเชือกอ่ะจะสามารถลงไปถึงใต้สุดได้ครับผม So half the rumor are true ก็แสดงว่า เรื่องเล่าครึ่งหนึ่งถูกต้องครับผม That's more than เออ เออครับผม แค่นี้ก็มากพอที่เขาจะตรวจสอบที่นี่แล้วครับผม อืม But the mine is teeming อ่าฮะ with monster now อ่าฮะคือตอนนี้เหมืองเต็มไปด้วย monster เนาะอืม We cannot just go in and then explore the feeling like คือนั่นแหละ คือจะเดินเข้าไปเหมือนเดินกลับบ้านไม่ได้อีกต่อไปแล้วประมาณนี้ อ่าฮะเอลโดบอกคืออยากให้ฉันไปเปิดทางให้นายหรือเปล่าประมาณนี้ you seem like a true worthy man นะฮะดูเหมือนว่านายจะเป็นพวกใช้การได้นะเนี่ยพวกเอาทานพวกเอาทานอืม That may not be a bad idea อ่านั้นไม่น่าจะใช่เอิมไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เรื่องมันไม่ใช่ความคิดที่ไม่ดีโอเคคือก็นั่นแหละดีละ ช่วยทีนะเอลโดอืม My only concern is the rope อ่ะฮะ I'm going to need something pretty sturdy อ่ะฮะ ครับผม คือตอนนี้เราต้องการได้ไอ้นี่เชือก มันต้องเป็นอะไรที่แบบว่าแน่นหนาแล้วแบบพอที่จะรับน้ำหนักคนได้ใช่ไหม I don't want to เออคือนั่นแหละ ตอนที่เรา ไต่ลงไปไม่อยากให้มันขาดระหว่างทางอะเนาะเออต้องแข็งแกร่ง That's allow me to make you one อันนี้สามารถทำเชือกได้ครับผม โอเค เฮนรี่ เยี่ยมมาก I'm nomad such as a ten to acquire a great many useful skills ก็คือ พอเขาแบบว่าเดินทางไปทั่วทุกสารทิศใช่ไหมก็เห็นมาเยอะเออก็เลยเรียน วิธีการทำ พวกเชือกอะไรอย่างนี้มาด้วย All I need is a suitable place to work ก็คือนี่แค่ต้องการสถานที่ที่เหมาะสมกับการทำงานของเขาครับผม In fact, I suppose I shall be here for some time and as much shall temporary workshop here เขาบอกว่าเขาคงต้องอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งเลยครับผมเลยอยากได้ที่ทำงานนะครับผมกันไม่ใช่ดิ คืออยากได้ตึกทำงานอ่ะ หรือสถานที่ทำงานของเขา เฮ้ย อันนี้ประมาณว่าเรามีเทลลี่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยเอ้ย เรียบร้อยครับผม ได้เฮนรี่มา แต่เดี๋ยว มันบอกว่ามันอยู่ที่นี่ temporary นี่มันไม่ได้บอกว่า permanent นะมันอยู่ temporary คืออยู่ชั่วคราวอ่ะ อ้าวเฮ้ย โอ้โอ้ผมต้องสร้างบ้านก่อนสินะเออ อืม เออ อ่ะอ้าวเฮ้ยผมต้องสร้างอะไรไว้อะ เดี๋ยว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  อ้าวกดผิดเดี๋ยว ต้องสร้างอันไหนอ่ะ เอ่อ open up the mine talk to Terry to build up a house และอ้าว แล้วมันไม่บอกว่าบ้านหลังไหนอ่ะ Ban house Pro ไม่น่าจะใช่อันนี้มั้งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช่นี้ดิ เออนี่ต้องการกี่อันอ่ะหนึ่งอันโอเคสร้างมาหนึ่งอัน โอ้โหผมมีเพียบเอ้า ก็คือสร้างได้แค่อันเดียวหรอกเหรออ๋อ Alright I will have to yeah it done before you know คือได้เลยเธอทำให้มันเสร็จก่อนที่นายจะรู้ตัวอีก เรียบร้อยครับผม เออแล้วคราวนี้ก็รอใช่ไหม อืม เออแล้วยังไงรอ น่าจะรอนะ อ่า อ่า น่าต้องรอครับผม โอเคระหว่างนี้ เรากลับมาที่นี่กันดีกว่าครับผม อืม เอ้ยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนทีมด้วย เดี๋ยวตายไม่รู้ตัว อ้าว เหมือนเดิมครับผมตรงนี้มาเลือกประตูครับผมเขาไม่ให้ผมข้ามเพราะว่าเราต้องเลือกประตูตรงนี้ เออ มาแล้วคราวนี้เรามันจะมาเลือกฝั่งของเฮลี่นะครับผมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น อืม นี่ก็บอกต้องเลือกประตูของฉันสิแล้วนี่บอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดฉลาดจริงต้องเลือกประตูฝั่งไอ้นี่ดิลูกสาวแห่งไอ้เนี่ย เออ ดวงจันทร์ เนี่ย The Daughter of the Moon นะ เออ สุดยอดอีกแล้วเหรอเนี่ย อืม เอาเร็วๆ เออ เออกดดันครับกดดัน เออ ป่า Well, this was unexpected นะเฮ้ยคิดบอกว่าเฮ้ย น่าแปลกใจมากที่เราเลือกฝั่งนู้นครับผม You made a นายเลือกได้ดีมากเอลโดฮือ Well then let me see how this dream is going to end นะฮะ ดูซิว่าความฝันนี้จะจบยังไง ครับผม เรียบร้อย ก็คงแค่นี้อะเนาะ แล้วไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม หลังจากตรงนี้ผมคิดว่าคงจะข้ามได้แล้ว หรือไม่ก็แค่ตีบอสสุดท้ายอะเนาะ ครับผม แล้วไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ